เฮ้ยอะไรไหนเนม
เอา ไอ้เชี่ยเราเนี่ยเฮ้ย
ผมเห็นได้ยินเขาบอกว่ารถใหญ่รถใหญ่แล้วก็หายไปเลยรถใหญ่แล้วก็หายไปเลย ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
พี่อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย
เฮียไอ้เนมเนมอย่าเพิ่งเป็นไรไอ้เนม
ไป เฮ้ย
ฮะขาขาดเลยเหรอ ผมขอพี่เนมด้วยเหอะขอร้องอ่ะ
โอ้ยพี่เสืออย่าร้องสิ
ตรงไหนพี่ตรงไหนตรงไหนพี่บอกก่อนตรงไหน
เอาเลยครับผมก็7โหลนะครับสวัสดีคนไทยที่ซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
อันนี้ก็พบกับจานทีมพี่เสืออยู่ในบ้านนะวันนี้เราจะมาแกล้งพี่เสือกัน
ใช่ครับเราจะไปแกล้งพี่เสือกันครับ
ใช่ <laughs> ก็อันนี้ราชาแห่งการแกล้งส่วนนี้ก็คือ pro player แห่งการแกล้งพวกเราสองคนมารวมตัวกันแล้วพี่
โลกแตกหมดเลย
กลุ่มก้อนแห่งความชั่วสองก้อนได้มารวมกันก็นะครับทุกคนครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าผมนั่งอยู่บนอะไรอันนี้คือเก้าอี้ gaming พี่เองนะน้องๆที่คือพี่ซื้อมาแบบเป็นแบบเก้าอี้ gaming อะครับผมก็คือแบบ ต่อไปพี่จะนั่ง cast เกมวันนี้ครับผมก็เป็นเก้าอี้แบบ คันละแบบ20-30 ล้าน
เก้าอี้แพงเกินสำหรับเราไม่น่าแพงนะ
ใช่ครับก็เป็นเศษตังค์ผมครับก็แบบเก้าอี้ gaming อะนั่งเล่นเกมเนี่ย <laughs> ก็นะครับทุกคนครับเอาว่าเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเราต้องรีบนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับจานทีมนะครับเขาไป แบบไปปิด
ขี้อ่ะ <laughs> อุจจาระ
อ๋อคนกินข้าวอยู่พุ่งพวดเลย
แบบรั่วด้วยนะแบบรั่วจั่ว
ก็นะครับทุกคนครับเรานะครับจะแกล้งจานทีมโดยการที่เรานะครับจะเอารถจานทีมออกไปแล้วก็เราจะไปแกล้งชนนั่นเอง ผมเนี่ย
ชนจริงเลยดีกว่า
ไม่มีตังค์หรอก
ชนจริงเลยทุกคนผมชนจริงเลย
ไม่มีตังค์หรอก
เอาดีกว่า20 ล้านเอง
ไม่มีตังค์หรอก
ชนปุ๊บหนีเลยพี่อะหนี
แล้วผมมาพี่
อยู่กับรถดิ
โอเคครับทุกคนครับก็เดี๋ยวเรานะครับจะแกล้งขโมยรถจานทีมไปนะครับผมแล้วก็เอารถจานทีมเนี่ยแกล้งบอกว่าชนผมเนี่ยไปตัดต่อรูปมาจากเน็ตเรียบร้อยแล้ว ว่ารถมันชน
เหมือนเลย
เหมือนเป๊ะ หากใครรับชมอยู่นะครับผมช่วงนี้เนี่ยช่อง MNJ TV เนี่ยก็ไม่ค่อยจะแจ้งเตือนเลยครับน้องๆพี่อุตส่าห์ซื้อเก้าอี้ gaming ขนาดนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับคนที่กดติดตามอยู่มันไม่แจ้งเตือนเนี่ยกดยกเลิกติดตามแล้วกดติดตามใหม่นะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วเลือกกระดิ่งไปทั้งหมดให้กันหน่อยนะครับทุกคนครับแล้วคลิปแกล้งวันนี้จะมาเรื่อยๆเลยเว้ยทุกคนแล้วก็สวัสดีวันตรุษจีนนะครับขอให้เฮงรวยๆนะครับผม อินโทรมาเลยครับพี่
ซินเจียยูอี ซินนี่ ต้องเอามาใช้นะ
ที่จริงคลิปนี้ทำคนเดียวก็ได้มั้ง พี่ได้แล้ว
เฮีย
เรียบร้อย
หอยทาก
เอาไปค่ะ กูพี่เสือบาปกรรม พี่เสือเหยียบหอยทาก
ไม่ได้ตั้งใจ
ขอโทษเลย
ไปสัตว์สัตว์ที่เป็นเรื่องเกิดเกี่ยวกับเรื่องสิ้น
พูดอะไรวะนี่พี่ได้แล้วได้แล้ว
ให้พี่ขับเหรอ
ฮะพี่ขับได้ปะ
เนมขับดีกว่า
โอเค
เพราะพี่ขับจะไม่มีใครตามทันไป
ไป โอเคพี่ไปพร้อมยัง
พร้อมพร้อมพร้อม
มันจะสตาร์ทรถแล้วนะ ทุนได้ยินเสียงสตาร์ทรถพี่ว่ามันวิ่งออกมาปะ
มีโอกาสดิรถมันเสียงดังมันได้ยิน
อะไรนะ
เอาเลยไป
1 2 3
ไป ไป
ถอยถอย
ไปถอยถอย
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงรถพี่ไม่ใช่เหรอ
แค่ใครเอารถกูไปวะ
เอ้าไปดูแล้ว
เอาไปเชี่ย
เดี๋ยวมันวิ่งมา
จริงเอาจริงพี่เอาจริง
มันวิ่งมา
จริงเอาจริงเอาจริงเอาจริง ไปเลยกูไปเลย
ดีดี
กูไปเลย
โอ้เลี้ยวกันเลยเหรอ
เอารถกูไปไหนอะ
ใครเอาไปอะ เนมเหรอ
อ้าวไอ้เหี้ยไปแล้วไม่บอกด้วยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ใครพี่เนมเหรอ
ใครขับ
อะไรวะเนี่ยโทรหาแม่งดิ
โอ้แต่รถมันเสียงดังจริงนะ
เออดังจริง เฮ้ยโทรแน่เลย
มันโทรมามันโทร
จอดก่อนไหมจอดก่อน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  จอดรับโทรศัพท์ก่อน ปัดมันหน่อยปัดมันหน่อย
โอเคโอเคโอ้ยพัดลมร้อนจังวะ อ๋อเหรอ
เอารถกูไปไหน
ซื้อแกง
เอารถกูขึ้นมา
อ๋อเราซื้อแกงซื้อแกง
ซื้อแกง
ซื้อแกง
แม่เอาไปมึงไม่บอกกูอ่ะ
เอามาซื้อแกง เดี๋ยว
อะไรมา
เดี๋ยวมาซื้อแกงแป๊บนึงนะแค่นี้แหละ โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะไปหาที่ที่ จอดพักให้แบบนานๆก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะโทรไปหามันอีกทีแล้วก็บอกว่าผมเนี่ยเอารถมันมาแซดนะครับผมแบบไปแซดเร็วๆอย่างเงี้ยแล้วก็ชนอะไรเงี้ย
300อ่ะ300
ไม่แต่เราไม่ขับเร็วจริงไง
ใช่ใช่แต่คือเราก็บอกว่าเนี่ยขับ300เลย300เราจะรอดหรอวะ
<laughs>
พี่จะเป็นอะไรก็นิดนิดหน่อยเองเพื่อนกันนะ
ไม่มันไม่บอกกูไอ้เหี้ยถ้ากูเอาแลมโบมันไปแล้วมันกูไม่บอกมันอ่ะ
ผมก็ไม่รู้
โอ้
ผมจะไปรู้ไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ทำอะไร
เออพี่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนกันเออ
เออเขาอาจจะเอารถไปซื้อข้าวมั้ง
เดี๋ยวมาซื้อแกงแป๊บนึงนะแค่นี้แหละ
ลองโทรอีกดิ
เกิดอะไรขึ้นพี่
มันโทรมา เนี่ยโทรไปหยุดเลย
ไหน
เอาอยู่วางไปแล้ววางไปแล้ว ทีมไอทีม
ก็นะครับตอนนี้เราขับรถออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับทุกคนครับอุ๊ย
เฮ้ย
พี่
เอามาดิมาดิพี่รับเองพี่รับเอง
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ไหน ฮัลโหล
พี่
เอออะไรว่าไงแซดกันอยู่
เอารถผมไปไหน
แซดกันอยู่นี่อุ้ย300แล้วเยี่ย300แล้ว เอ้ย
เฮ้ยพี่เสือ
เฮ้ย300แล้วเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยใจ
เฮ้ยพี่เสือแล้วไปทำอย่างนี้อ่ะพี่เสือ
เดี๋ยวใจเย็นดิ300แล้วเนี่ย310เฮ้ยรถแรงแรงว่ะ
เฮ้ยมึงเหยียบอะไรขนาดนั้นวะไอ้เนม
อุ้ย อุ้ยดูเสียงดิดูเสียงดิโอ้ย เฮ้ยโคตรมันโอ้ย <laughs> โคตรมันอ่ะเหยียบไป300กว่าแล้วอ่ะทุกคน
เฮ้ยโอ้โหเอารถผมไปทำอะไรเนี่ย
300กว่าแต่รถเราอยู่กับที่นะครับบอกก่อน
เอารถผมไปเบิ้ลท่อไปขับน้ำมันก็จะหมด
ผมเบิ้ลเครื่องเฉย
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเติมให้น้ำมันน่ะเดี๋ยวขอขับขอ305ถึงไหมเนมลองลอง
เฮ้ยโอ้พี่
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเราลอง 350 พี่ลอง
เอาไปขับเอา
ลอง
อันตราย
350ลอง350พี่ลอง350โอ้โห
โคตรเย็ดเย็ดโคตรเย็ด 320แล้วโคตร
โอ้
มึงเอารถไปเอา
320แล้ว25แล้ว
โห
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยทาง
โอ้
ก็อย่างโล่ง
เฮ้ยแค่นี้ก่อนเพื่อนแค่นี้ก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 ่อนนะเว้ย
แค่นี้ก่อนทีมแค่นี้ก่อนทีม
ไอ้เหี้ยมึงเลิกแซดดิสัตว์กลับบ้าน
แค่นี้ก่อน โอ้ กูหิวแกงกูหิวแกง
หิวแก
โคตรหาทุกคนเราพูดว่า300แต่คือเราไม่ได้ขับไปไหนนะครับเออใช่อยู่กับที่เลย
ใช่อยู่กับที่อยู่กับที่ จริงๆแล้วเราไม่ได้ไปไหนไกลเลยเว้ย
ใช่อยู่หน้าบ้าน
เมื่อกี้ผมนั่งคุยกับพี่เสือตั้งนานไม่รู้จะเอายังไงดีนะ
ใช่เออ
เราก็โทรมา
เอาไงต่อ
เอาไงเดี๋ยวเราขับไปเซเว่นกันพี่
โอเค
พอเราขับไปเซเว่นเสร็จใช่ป่ะให้ทิ้งระยะเวลาสักพักหนึ่ง
เออ อืม
ตะเกียบมันคิดแล้วว่าเราขับรถเร็วพี่
เออ
เราจะแกล้งทักบอกส่งรูปที่แบบว่าเราเอารถมันไปชนมัน
โอเค
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ก็เขาหิวแกงอ่ะพี่
เหี้ยแล้วเมื่อกี้บอกเหยียบ300
เฮ้ยรถคันที่วิ่งถึงไหม
ถึงดิ
ถึงดิเหี้ย
ถึง450อ่ะ
มึงก็เวอร์ไปสัตว์
อ้าว
รถกูเพิ่งแต่งมาไอ้เหี้ย
แต่งอะไรนะ
ยังไม่รู้เลยว่ากาวติดสนิทหรือเปล่า
สักพักอะไรหลุด
เออถ้ามันขับไปแล้วปีกกูหลุดอ่ะ
ทำหมดไปเท่าไหร่วะเนี่ย
ปีกหลุดอะไม่เท่าไหร่หรอกพี่
200,000 กว่า
เหี้ย
ผมว่าปีกหลุดไม่เท่าไหร่หรอกอันนี้ผมพูดจริงแต่ว่า
ล้อหลุด
ล้อหลุดอะไรปากเสียอีกแก
เออ
ล้อหลังกับล้อหน้า
รถจานทีมวิ่งไม่ค่อยดีอยู่ใช่ไหม
มันดี
อ้าวดี น่าเสียเลย
ขับตั้ง300 อ่ะ
ต้องอีกรอบหนึง
ล้อหลังวิ่งนำล้อหน้าเลยล้อหลังวิ่งนำล้อหน้า
เออ
รอหลังวิ่งนำรถหน้า
สักพักล้อหลุดอะทำไงอะ
หลังนำ บอกว่าเอาล้อมาให้ครบด้วยบอกเนี่ย มันแช่ง
เนี่ยพี่พูดเล่นๆถ้าเป็นจริงก็มาขำไม่ออกนะผมบอกเลย
เอ้าแล้วไม่รับสายกู
ขับรถอยู่มั้งพี่
กำลังมันนะมั้งกำลังมัน
โอ้โหกำลังมันนี่กลับมากูด่าให้ได้ไหน
เขาอาจจะมองว่ารถมึงเป็นรถซีแกงก็ได้นะ
เออก็แย่ไรเพชรไอ้สัตว์
พี่เนี่ยกำลังจะไปแล้วมาโทรมาแล้วทุกคน
เอาไงเอาไง ตัดสาย
ตัดสายพี่ตัดสายตัดสาย
ตัดเลยตัดเลย
กูอยากไปเว้นจอด
เอ้ยมันเล่นกับระดับพระมหาระดับมหาการ
พระอะไรนะหาสมปองวะพี่
ไปวันอ้าวไม่ใช่
ฮะ ไผ่ปองเฮ้ย
เอ้ย
ไผ่เสือเฮ้ยถูกแล้ว
เฮ้ย ยัง
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปหาที่จอดใหม่ครับแล้วก็ส่งรูปไปบอกว่ารถมันชนนะครับทุกคนไป
โอเค
ไม่รับ
มีใครโทรติดบ้างไหม ลองโทรหาพี่เสือดิพี่
เจอเหี้ยอะไรแบบนี้วะเนี่ย รถกูเพิ่งแต่งมาด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่รับกูด้วย
เออทำไมโทรไม่ติดวะพี่เสือก็ไม่รับเหรอพี่
เสือเขาไม่รับอ่ะอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่เกิดอุบัติเหตุนะ
ถ้าชนมากูหัวร้อนเลยเนี่ยเอารถไปไม่บอกกูเนี่ยกลัวเป็นห่วงไอ้เหี้ยแต่มึงดูมันทำดิทำไมมันทำแบบนี้วะ กูไม่เข้าใจเลย โทรถามมันดิดีม มันตัดสายกูเลยแค่กูโทรไปอ่ะ ลองโทรหามันดิ
อ๋อฮัลโหลพี่
บอกมันกลับดิเฮียกลับตอนไหน
อันเนี้ยพี่คุยกับพี่ทีมอ่ะเอ้าโอ้ยเหมือนเขาสนุกกันอยู่เลยอ่ะ
เอาไม่เอารถกูไปขับเฮียอะไรของมึงไหนเนม เฮ้ยอะไรไหนเนม เอา
อ้าว
ไอ้เฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่เป็นอะไรนะ
อะไรพี่
เมื่อกี้บอกเอ้ยรถใหญ่แล้วก็สัญญาณมันก็หายไปเลยอ่ะ
แค่เนี่ย
เอ้า
แล้วมีรถไปหาไหมล่ะ
อะไรวะ ไอ้เฮียแม่งบอกรถใหญ่แล้วแม่งก็ตัด คืออะไรวะ
เอ้าไม่ใช่เป็นอะไรนะ
พี่โทรไปใหม่ดิพี่
ไอ้เฮียแม่งบอกอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โห
โทรย้ำไปดิเป็นไรอ่ะ
จริงจังวะเนี่ย
เขาอยู่ไหนอะพี่
ไอ้เฮียกูกลัวชนเนี่ยไอ้สัตว์
พี่โทรกลับไปหาเขาอีกทีนึงแล้วพี่ถามเขาอยู่ไหนพี่
เออ
ไอ้เฮียแล้วเมื่อกี้แม่งแบบแม่งเหมือนตกใจอะไรสักอย่างอ่ะ
ผมเห็นได้ยินเขาบอกว่ารถใหญ่รถใหญ่แล้วก็หายไปเลยอะใหญ่แล้วก็หายไปเลยอะ
เป็นไงพี่ไปแซดมา
ถึงกับเป๋เลย
แซดบ้าแซดบ้าอะไรขับอยู่20
ใช่ครับทุกคน
ขับถ่วงเวลาครับทุกคนครับคือเราขับถ่วงเวลาไม่ให้แบบให้เวลามันผ่านไปอ่ะให้มันนานๆอ่ะให้มันรู้สึกว่าเราเอารถออกมานานอ่ะโอเคทุกคนครับผมทักไปแล้วนี่ไม่รู้เห็นหรือเปล่าดู นี่ ผมทักไปว่าทีมเนมรถชนว่าทีมพี่เสือเอง
เฮ้ยดีม
อะไร
ไอ้เหี้ยมันชน
เฮ้ยอะไรพี่
ดูดิ
เฮียเฮียเฮีย
เดี๋ยวคนเป็นไรวะเนี่ย
เอาแล้วเราจะมีรถ
เฮียพี่เนมรถชน
หากุญแจรถดิ
เฮ้ยโทรแล้ว
เดี๋ยวให้พี่รับเดี๋ยวให้พี่รับเดี๋ยวพี่บอกว่าผมติดอยู่ในรถยังออกมาไม่ได้
โอเค
พี่วิ่งออกมาไกลๆก่อนกลัวรถระเบิด
ได้โหลทีมไอทีม
เป็นไรเนี่ย
โอ๊ยไอเนมติดในรถเนี่ยพี่เดินออกมาไกลๆมันเดี๋ยวกลัวรถระเบิดเนี่ยไฟแม่งลุกเลยพี่แต่ว่าพี่โทรแล้วทีม
พี่ไปชนที่ไหนเนี่ยโอ้โห
มันเรียกว่าอะไรวะเนี่ยไม่รู้อ่ะมันมืดอ่ะ เนี่ยแล้วแม่งไฟขึ้นข้างหลังรถอ่ะที่มันเป็นตรงเครื่องอ่ะไอเนมติดออกไม่ได้พี่ช่วยไม่ได้เลยตอนเนี้ยพี่เอาไงดีวะทีมไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมไปที่ชนที่ไหน
เหี้ยแม่งกลัวหมดแล้วตอนนี้สั่นหมดเลยเนี่ยไฟแม่งเอาไงดีเนมไอเนม
พี่มีโทรศัพท์มีเดี๋ยวพี่เปิดเสียงพวกแบบรถแบบเสียงหวอเสียงอะไรอะ
โอเคบอกไซเรน
มันโทรมาอีกแล้วทุกคนมันโทรมาอีกแล้ว โทรมาอีกแล้วนี่ โทรมาอ่ะ <laughs> คือผมลืมบอกไปนะว่าดีเมอร์ร่วมมือกับผมนะ
ไอ้เหี้ยวาง
สรุปเขาอยู่ที่ไหนพี่
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูไม่รู้มันเป็นอะไรมากวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่แล้วรถไฟลุกแล้วพี่เนมติดอย่างงี้โอ้โหไปดิ
ถอยรถดิก่อน
ทางด่วนมั้ง ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย ใช่เลย
ไปดีไปกัน
พี่อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย
ไอ้เนมอย่าเพิ่งเป็นไรเนมเฮ้ย
แล้วเป็นไรเป็นที่ไหน
เอ้า
พี่โจอยู่ไหนพี่บอกผมก่อนจะไป เฮ้ย
ฮะขาขาดเลยเหรอ เกิน เฮ้ยเสียงรถหวอ
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้อะไร
โอ้ยคุณพระคุณเจ้า
ไม่ออกมาได้ยังพี่
ผมขอพี่เนมด้วยเหอะขอร้องอ่ะ
โอ้ยพี่เสืออย่าร้องสิ
ตรงไหนพี่ตรงไหน
ตรงไหนพี่บอกก่อนตรงไหน
พี่อยู่ตรงไหนพี่
เอ้า
เน็ตหลุดเหรอ
เอ้า
เนมไหวปะเนม เนมแม่งรถพังหมดเลยเนมขาติดขาขาดปะเนี่ย โอ้ยเลือดไหลเต็มเลย ไอเนมแม่ง เนมมันไม่ขยับเลยเฮ้ยทำไงดี เนม ไอเนม เนม เนม ปากแวกแล้วไอ้เหี้ย
คือผมต้องพยายามวนไงให้มันเหมือนรถพยาบาลมันอยู่ไกลๆอ่ะเก็ตใช่ไหมแบบให้มันเสียงไม่ชัดอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่ะแล้วพี่ผมติดอยู่ในรถแล้วพี่หยิบโทรศัพท์ผมออกมาได้ไง
เออว่ะ มีคนโทรมาอีกแล้ว หมออยู่แถวไหนดี
แล้วเข้าไปหาไปเลยไหมเข้าไป
ออกมาแล้วไม่ใช่เหรอ มันเหมือนมันขับรถออกมานะ
ใช่เหรอ
เออ
เอาดี
เดี๋ยวแกล้ง
โอเคได้ไหมครับ
บอกอีกรอบบอกอีกรอบ
บอกอีกรอบบอกอีกรอบ
บอกอีกรอบทุกคน โหลยทีม ยังไม่เงยนี่
เฮ้ยพี่รถหมอมาเหรอ
เออดีกันเนี่ยรถหมอมาเต็มเลย10 กว่าคันเนี่ย
โอ้พี่ชนที่ไหนเนี่ยพี่บอกก่อนพี่ไปชนอยู่ไหน
โอ้ยไอ้นิม
เฮ้ยพี่ผมออกมาหน้าหมู่บ้านแล้วพี่อยู่ไหน อยู่ไหนผมออกมาแล้ว
เฮ้ย
รีบกลับไปหารีบกลับไปหา ทุกคนครับรีบกลับไปหาทีมดีกว่าทุกคนออกมาแล้วเหรอ
ออกมาแล้วหน้าหมู่บ้านหมออย่างนี้
หายเลยมันจะเจอเราเลยพี่เร็วรีบดีก่อน
เออดีกันเลยรถหมอมาเต็มเลย10 กว่าคันน่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้พี่ชนที่ไหนเนี่ยพี่บอกก่อน
บอกก่อนตรงไหน
เฮ้ยพี่ผมออกมาหน้าหมู่บ้านแล้วพี่อยู่ไหน
อยู่หน้าหมู่บ้านแล้ว
พี่อยู่ไหนผมออกมาแล้ว เฮ้ยพี่บอกก่อนพี่อยู่ไหน
พี่ผมเครียดจริงนะเนี่ย
เอ้าแล้วเขาวางกูอ่ะ
เอาแล้วอย่างนี้จะไปไหนอ่ะเราต้องไปที่ไหนอ่ะตอนเนี้ย
น่าจะดีไปไหนเดี๋ยวผมจะได้ไปถูก
คือตอนเนี้ยที่เกิดเหตุอยู่ตรงไหน
ยังไม่รู้เลย
ไม่รู้
ถามไม่ตอบ
กูถามมันนะไม่ตอบไอ้เหี้ยเราโทรไปก็ไม่รับด้วยอะไรวะนะ เออตอนนี้เราทำอะไรได้มั่ง
รอดิ
รอพี่เสือเขา
ก็พี่เสือรอพี่เสือตั้งสติได้ใช่ไหมเออ แกคงล้น
แล้วเราต้องรอเราไปหาไม่ได้เหรอ
จะเจอไหมล่ะจาน
เออหาไม่เจอหรอก
โอ้แล้วก็ไม่บอกด้วยว่าตรงไหนโอ้อะไรวะเนี่ย ว่าแล้วเอารถออกไปขับไปขับซิ่งเนี่ยว่าอะไรเนี่ย
เออผมมีลางไม่ดีตั้งแต่
รถกูเพิ่งแต่งมาด้วยรถกูเพิ่งแต่งมาด้วย
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมถึงหน้าหมู่บ้านแล้วผู้ชม
เฮียมึงอยู่ไหน
เนม
อยู่ที่ไหนเป็นอะไรปะเนี่ย
อยู่โรงพยาบาล
แม่งเลือดเต็มเลย
เฮ้ย วันไหนประมาณไหนประมาณไหนเดี๋ยว
หมอช่วยด้วยครับหมอ
มึงอยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่ไหน
หมอช่วยน้องผมด้วย
เออเพื่อน
เป็นอะไรมากปะเนี่ยเนมเราลงว่ะ
หมอดูขาน้องผมดิหมอเย็บได้ไหมหมอ
เฮ้ยพี่
เฮ้ยหมอน้องผมจะตายไหมเนี่ย
เป็นอะไรมากปะเนี่ยเอาดีๆไม่เล่นดิ ไม่พี่อยู่โรงพยาบาลไหนเนี่ยตอนเนี้ย
อยู่โรงพยาบาลชัยพฤกษ์ทางด่วนรามอินทราจตุโชติ
เอาดีๆไอ้สัตว์อย่ากวนตีน
อยู่โรงพยาบาล
หมอ
โรงพยาบาลชัยพฤกษ์
หมอ
ไม่เสียงอะไรวะ เอาไอ้เหี้ยนี่แม่งไอ้สัตว์เล่นกูละ
หมอ
รู้ไวรู้ไว เอาพี่เสือ
เยี่ยหมอช่วยด้วยหมอ
พี่พยุงผมหน่อยพี่ผมไม่ไหวครับ
หมอหมอช่วยด้วยหมอ ช่วยด้วยหมอ หมอช่วยด้วยหมอ หมอช่วยด้วยขากูเนี่ยหมอ ขากูเนี่ย หมอช่วยน้องผมด้วยหมอ
หมอ
ช่วยน้องผมด้วย หมอ
โอ้ยเล่นอะไรกันเนี่ย
ช่วยน้องผมด้วย
พุงออก
เล่นอะไรกันเนี่ยโอ้
เอาไม่หมอด้วยเอาหมอช่วยดิหมอ
หมอไงมาหาหมอไงเพื่อน
ไอ้สัตว์หมอนวดไง หมอนวดเนี่ยทุกคนหมอนวดชอบหมอนวด
พี่อย่าไปแกล้งมันดูมันโกรธจริงนะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยแกล้ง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 เอางี้ถ้านายไม่โกรธเราพานายไปกินไก่
เอาดิครับ
โอเคเราทุกคนครับจานทีมโดนแกล้งอันนี้งอนจริงไม่ได้โดนนานไม่ได้โดนแกล้งนาน
อะไรไปขวดรถก็ไม่รู้
ไม่เป็นรอย
เฮ้ย
ไปเดี๋ยว
เฮ้ย ไอทีมเอาจริงเทียบรอยสัตว์
ไปเลยไปเลยกูไม่ไหวแล้ว เจ็บจริงไอ้สัส
โอเคครับทุกคนครับเอาเป็นว่านะครับผมหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยและอย่าลืมนะครับผมไปกดติดตามช่องพี่เสือมาแล้วนะครับผมช่วงนี้แกกลับมากินแล้ว
กินไม่ได้
แต่ล่าสุดพี่เสือปวดท้องครับลองเข้าไปดูนะครับว่าแกปวดท้องอะไรไงแกเพิ่งลงคลิปไปแล้วก็นี่ครับผมอย่าลืมนะติดตามนี่ฮะ น้องดามี่ทีมเมอร์
จิมเมอร์
ฮะ
จิมเมอร์
และคนสุดท้ายที่เราอย่าลืมติดตามเลยนะครับนั่นคือนี่ครับผมนี่ฮะต้นอันนี้ของผมนะครับผมต้นไม้ของผมที่กำลังปลูกอยู่นะตอนนี้นะครับผมแล้วก็เริ่มโต อย่าลืมติดตามจานทีมด้วยนะครับผมก็ใครอยากดูรีวิวรถเต็มๆนะครับที่กลัวอะไรจ่ายภาษีก็จ่ายโอเค
ลบแล้ว อย่าพูดหาแม่ง
โอเคครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย